ซึ่งพี่พีทเป็นหลานย่านาคจริงๆเหรอคะ
ใช่ใช่
เห็นว่าใกล้กันแบบ
ก็คืออยู่ในรั้วบ้านผมเนี่ยนะครับคุณชวดอยู่มาหลายเจนแล้วแล้วก็เป็นเจนตั้งแต่เป็นลูกหลานย่านาคซึ่ง ญาติพี่น้องของ คุณย่าและพ่อม่าก็อยู่แถวนั้นกัน
อ๋
ใช่
ไปวิ่งเล่นสมัยเด็กๆเนี่ยเคยเจอไอ้แดงบ้างไหมคะ
อ
ไม่เจอเลยครับไม่เจอครับไม่ผมเป็นคนที่ไม่กับวิญญาณเนี่ยไม่มีปัญหาเราเจอได้เราไม่กลัวเพราะเรา
เออ เออ
คือไม่ได้ท้าทายแต่เราไม่กลัวแต่มีประเด็นก็คือ ช่วงวัยรุ่นเนี่ย <clears throat> เราก็จะมีเพื่อนหลายแบบใช่ไหม
เออ
มันก็จะมีเพื่อนทั้งดีและเพื่อนไม่ดี
เออแล้วตอนเพื่อนไม่ดีหันมามองบ้างเป็นตัวอย่าง
พวก ไม่ใช่เพื่อนที่ไม่ดีเนี่ยเวลาที่มาที่บ้านเนี่ย
<laughs>
มักจะเจอ ของดี
โอ
เช่นบางทีบ้านผมอยู่ชั้นสองแล้วมีกระไดขึ้นไปต้องขึ้นจากนอกตัวบ้านน่ะ
้ อืม อืม
พอขึ้นกระไดไปปุ๊บอ่ะฝั่งนี้ระหว่างที่กระไดขึ้นอ่ะจะเป็นห้องพระของคุณพ่อ
อืม อ่า
ขึ้นกระไดไปเนี่ย โอ้ขนลุก พอขึ้นกระไดไปเนี่ยก่อนถึงห้องผมเนี่ย
โอ้
ก็จะเจอผู้หญิงเอามือส่องกระจกออกมาอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นมันสักตีหนึ่งตีสองไงแล้วในห้องในบ้านใช่อันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างผมทำพวกมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์
โอ้ ย อ่า
เราทำที่นี่เลยทำที่บ้านเลยแล้วก็จะมีตัวหนึ่งที่แบบมาจากเป็นคนอื่นที่เข้ามาแล้วเหมือนมาแฝงตัวแต่เป็นคนไม่ดีแต่ว่าก็ตอนเย็นวันนึงเนี่ยก็เหมือนเสร็จงานแล้วแล้วมี
อ่า อืม อืม เป็นคนไม่ดีแน่
ผู้ชายคนนี้ เขา อาบน้ำแล้วเขาก็ออกมาซึ่งเฟอร์นิเจอร์ข้างในเป็นเฟอร์นิเจอร์โบราณหมดเลยแล้วก็จะมีกระจกที่มันเป็นกระจกเหมือนโต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะเครื่องแป้งโบราณเนี่ยมันจะสูงแล้วก็ที่วางเครื่องแป้งมัน
ๆอืม อ่า ใช่
จะต่ำ
อยู่เตี้ยๆใช่มันเป็นโบราณเราทุกคนก็อยู่ข้างหน้าบ้านแล้วก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนแบบ
เออ
เสียงแบบร้องโหยหวนน่ากลัวมากอ่ะเราก็เลยวิ่งเข้าไปดูก็ปรากฏว่าเจอผู้ชายคนนี้ ใส่ผ้าเช็ดตัวแล้วก็ยืนอยู่หน้ากระจกแล้วกำลังหวีผมใช่ไหมแต่ประเด็นคือ ที่ Amazing มากอ่ะผมเขาชี้เหมือนในหนังเลยครับ
เหมือนเวลาคนตกใจกลัวแล้วมันก็แบบว่า
ผม ไม่พี่นี่ไม่เคยคิดว่ามันจะมีจริง
เออเออ
เราไม่เคยคิดเนาะ
เออ
แต่จริงคือผมตั้งอย่างนี้ครับ
เออ
แล้วมือแข็งตาโตอย่างเงี้ย
เออ
โอ้ยขนลุกเลย
เออเออเออโอ้โหขนลุกจริงขนลุกจริงขนลุกจริง
เขาเห็นอะไรในกระจกพี่พีท
สิ่งที่เจอก็คือเจอผู้ชายตัวดำใหญ่ใส่ผ้าเตี่ยวสีแดงตัวสูงกว่ามนุษย์ทั่วๆไปกระจกอันนั้นน่ะสูงมากนะ
เออ
แต่ผู้ชายเนี่ยสูงกว่ากระจกอีกครับ
เลยกระจกไปอีก
แล้วไอ้คนที่เจออ่ะ ก็ตัวใหญ่นะประมาณ185แล้วตัวแบบกล้ามใหญ่ๆเลยอ่ะแต่คือตอนที่ไปเรียกนะครับ
เออ
เขย่ายังอยู่ท่านี้เลยครับ
เออ
ต้อง3-4คนต้องลากไปแล้วก็ไปนั่งแล้วเขาถึงเล่าให้ฟังว่าเขาเจออะไร